เมนู ไข่น้ำวัยรุ่นใจร้อนรวดเร็วด้วยผงปรุงอาหารพิมรสเพียงอย่างเดียวสามารถประหยัดพลังงานประหยัดเครื่องปรุง และอร่อยมากๆเลยนะเหมาะสำหรับลูกๆหลานๆและครอบครัวระหว่างจะไปโรงเรียนก็ดีทำงานก็ดีนะครับรวดเร็วนะอร่อยได้คุณค่าทางอาหารด้วยง่ายๆขั้นตอนในการทำไข่น้ำแบบวัยรุ่นเด็กน้อยใจร้อนนะครับ ง่ายๆสะดวกสบายก็มีไข่3ฟอง ต้นหอมผักชีผงอาหารพิมรส น้ำมันพืช กระเทียมซอยละเอียด แค่นี้เองครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปที่กระทะครับ พอประมาณ พอน้ำมันใส่ เสร็จปุ๊บเราก็น้ำมันอุ่นไม่ต้องรอให้ร้อนนะครับใส่ลงไปเลย นั่นไม่ต้องรอให้ร้อนนะครับเราใส่ลงไปเลยปล่อยไว้สักพักหนึ่ง โยกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ รายการทำไข่น้ำนะฮะวัยรุ่นเด็กน้อยใจร้อนเนี่ยง่ายสะดวกสบายรวดเร็ว ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะทำกินได้เลยต้นทุนก็ถูกมาก โดยใช้ ผงปรุงอาหารพิมรส เท่านั้นไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอย่างอื่น ไข่นะครับเราก็สามารถกลับได้เลยนะฮะมันจะแตกก็ช่างไข่นะครับ <laughs> ไข่เนี่ยเราก็กลับได้เลยนะครับ เราไม่ได้เน้นความสวยงามเน้นเอาความง่ายๆสบายๆง่ายๆครับ แล้วเราก็ ระหว่างที่รอไข่สุก ให้มันพอดีกระเทียมนะครับใส่ลงไปเลย ง่ายๆครับไม่ต้องรอรีอะไรมากนะครับใส่กระเทียมเจียวท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวนะครับ ท่านใดชอบก็ใส่ไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับ ไข่น้ำวัยรุ่นนะครับเด็กน้อยใจร้อน แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าสะอาด ใส่ลงไป ให้น้ำเนี่ยท่วมบริเวณไข่ นะครับเห็นไหม บริเวณอย่างนี้เนาะ เราก็ รอให้น้ำเดือด เราก็นำ ผงปรุง อาหารพิมรส ประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับแล้วก็คน เสร็จแล้วครับง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟ ใส่ผงปรุงอาหารพิมรสเพียงอย่างเดียว รสชาติอร่อยมากๆนะครับรวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่ายทางอ้อมได้อีก ต้นหอมผักชีสักเล็กน้อยครับนานเป็นไงครับเรียบร้อย ไข่น้ำวัยรุ่นเด็กน้อยใจร้อนรวดเร็วสะดวกสบายอร่อย